เรื่องนี้ค่ะทำเอาโลกออนไลน์เนี่ยต่างให้กำลังใจอย่างหนักเลยนะคะ เพราะว่าทางด้านของคุณกิ๊กรุ่งนภาแสงสินค่ะที่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งน้ำตาสุดเจ็บปวดคุณผู้ชมคะโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บปวดที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ เพราะสามีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็เหมือนยังไงอะหลายคนก็มองว่าทำได้ยังไงทิ้งลูกทิ้งเมียทำแบบนี้ได้ลงได้ยังไงนะคะ แล้วยิ่งได้อ่านแชทอ่านไลน์ที่คุยกันเนี่ยยิ่งเจ็บปวดค่ะเพราะว่าทางด้านของคุณกิ๊กรุ่งนภาเนี่ยออกมาเปิดเผยความในใจนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเจ็บปวดที่สุดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก มันเป็นเรื่องต่อจากนี้ เราบอกว่าไม่เป็นไร มันพลาดกันได้ เดี๋ยวช่วยกันนะ พยายามจะประคับประคองครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามากลับกลับมาคุยกันนะ เออ เป็นเหมือนเดิมนะพ่อ เขาบอกกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ฝ่ายชายบอกว่ากลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว แล้วเราถามว่าทำไมไม่ได้ล่ะ มีเรื่องอะไรอีกไหมปรากฏว่าผู้หญิงคุณกิ๊กขอดูโทรศัพท์ค่ะ เขาขัดขืนฝ่ายชายไม่ให้ดูทำยังไงก็ไม่ให้ดู ก็เลยถามทั้งน้ำตาว่า มีคนอื่นใช่ไหม เรื่องผู้หญิงใช่ไหม ฝ่ายชายค่ะนิ่ง นิ่งแล้วก็ร้องไห้ เธอบอกว่าตอนนั้นโลกทั้งใบเนี่ยเหมือนแตกสลาย แขนขาเนี่ยชาหมดแรงเลย เธอบอกว่าเราร้องไห้แทบจะขาดใจอยู่แล้ว ใจจะขาดอยู่แล้ว เข่าเนี่ยทรุดลงกับที่เราพยายามที่จะตั้งสติลุกขึ้นกอดเขาแล้วก็บอกโอเคไม่เป็นไรนะเราจะให้โอกาสกลับมาได้ไหมเพราะตอนนั้นเราไม่พร้อมที่จะเสียอะไรเลยสักอย่างเพราะเขาเนี่ยคือพ่อของลูกแล้วก็เราคือครอบครัวแต่บางส่วนของแชทเนี่ยค่ะบอกว่าเขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแล้วจะกลับไปอยู่บ้านที่ประจวบกับผู้หญิงคนนั้นไปช่วยกันใช้หนี้ที่บ้านแม่แล้วก็ผู้ชายก็บอกว่าพี่คิดถึงหนูมากหมายถึงคิดถึงคนนั้นนะคะมือที่สามบอกว่าเนี่ยอยากนอนกอดแล้วอยากกอดกันทุกวันอยากตื่นมาเจอกันอยากกินข้าวด้วยกันเห็นข้อความพวกนี้เธอบอกว่าเห็นแล้วมันเจ็บปวดมากมันทิ่มแทงมันบีบหัวใจจนแทบจะล้มลงไปกับพื้นด้วยซ้ำแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นนักศึกษาจบใหม่ด้วยค่ะเตรียมที่จะทำงานเหมือนจบใหม่ๆเลยกำลังเตรียมพร้อมที่จะสมัครงานอะไรแบบนี้นะเตรียมทำงานเขาบอกจะกู้เงินมาช่วยฝ่ายชายบอกเดี๋ยวกู้เงินมาช่วยเราจะมีความสุขกันเขาจะมีความสุขกันแล้วแน่นอนค่ะว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของชาวโซเชียลเขาก็ไปขุดมาหากันใหญ่เลยค่ะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครพากันเปิดวาร์ปสาวมือที่สามเลยค่ะซึ่งเธอได้มีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้แล้วแต่ยังเหลือโพสต์เก่าๆนะที่เคยโพสต์เป็นสาธารณะบ้างแบบพวกแบบแชร์อะไรทั่วๆไปบ้างนะคะแล้วก็เมื่อหลายเดือนหรือหนึ่งปีที่ผ่านมาอะไรที่มันไม่ได้เปิดแบบว่าเป็นแบบเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยมันก็ยังจะเห็นบ้างแต่ในหลายโพสต์เนี่ยก็ยังปิดคอมเมนต์อยู่หรืออาจจะตั้งไว้เฉพาะให้เพื่อนคอมเมนต์ได้เท่านั้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวเน็ตจำนวนมากอ่ะในเมื่อฉันทำอะไรไม่ได้กดโกรธค่ะกดโกรธในหลายๆโพสต์ของเธอไปถล่มเลยค่ะแล้วก็ โพสต์ที่น่าสนใจมีอยู่โพสต์หนึ่งค่ะก็คือเธอเนี่ยเป็นแบบเหมือนการเป็นโพสต์ภาพนะคะภาพที่เธออยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อสักประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่ผ่านมาแล้วผู้หญิงคนนี้ที่เป็นมือที่สามระบุว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยก็ประมาณว่าในในแคปชั่นเนาะเขาก็เขียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอโทษที่นอนดึกเลยตื่นมารักเธอในวันที่สายอ่ะก็เป็นแคปชั่นทั่วๆไปแต่ว่าลงรูปเธอเอาไว้ชาวเน็ตเห็นปุ๊บโอ้โหบางทีรับไม่ได้คุณผู้ชมขาถึงกับเข้าไปถล่มเพียบเลยอย่างน้อยเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีคนแบบว่าไม่พอใจแล้วก็กด report หรือไม่ก็กดเอ่อรูปเขาเรียกว่ารูปอะไรคุณผู้ชมรูปที่แบบกดโกรธอะไรแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าแบบมันเป็นอะไรที่ sensitive กับใจคนมากๆเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้